ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลตำบลสมเด็จ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอสมเด็จ พื้นที่เดิมเป็นเขตตำบลหมูม่น อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ในปีพุทธศักราช 2490 ถึงปีพุทธศักราช 2492 ได้มีการสำรวจเส้นทางที่ตัดจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปจังหวัดสกลนคร และได้มีการปรับปรุงเส้นทางสามแยกสหัสขันธ์ไปอำเภอกุชินารายณ์ใหม่ ในบางตอนที่คดเคี้ยวให้เหมาะสมและสะดวกยิ่งขึ้น จึงเกิดเป็นทางสี่แพร่งสี่แยกขึ้น จากนั้นได้มีผู้คนอพยพครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่มากขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะชาวจังหวัดร้อยเอ็ดได้มารวมตัวกันตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัย จึงเรียกว่าคุ้มร้อยเอ็ด ในพื้นที่ทางสี่แพร่งตัดกัน และตั้งแต่ขอตั้งเป็นหมู่บ้านเป็นต้นมา ประชาชนทั่วไปจึงเรียกว่าบ้านสี่แยก ขึ้นตรงต่อตำบลหมู่ม่น อำเภอสหัสขันธ์ จนถึงปีพุทธศักราช 2496 ขุนศรีราชสุรากร นายอำเภอสหัสขันธ์ เห็นว่าตำบลหมู่ม่น มีอาณาเขตกว้างมากพอสมควร จึงแบ่งเขตตำบลหมู่ม่นออกเป็น2ตำบลคือ ตำบลหมู่ม่น และตำบลสมเด็จ ในเวลาต่อมาได้มีประชาชนอพยพมาจากแหล่งอื่น เข้ามาอาศัยทำมาหากินเป็นจำนวนมาก ทั้งคนไทยและคนต่างด้าว ทำให้มีอาคารร้านค้ามากขึ้น จึงได้ตั้งเป็นสุขาภิบาลสี่แยก และสุขาภิบาลสมเด็จตามลำดับ ภายหลังกระทรวงมหาดไทยได้ยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอสมเด็จ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2507 ตำบลสมเด็จ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดกลาง ได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาลสมเด็จ เป็นเทศบาลตำบลสมเด็จ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 มีพื้นที่ 4.5 ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 6 ชุมชน โดยมีประชากรประมาณ 6,713 คน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายและอาชีพรับจ้าง การบริหารงานเทศบาลตำบลสมเด็จ ประกอบด้วย สภาเทศบาล ทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ มีสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งจำนวน 12 คน มีนายวิสรุตดีสินเป็นประธานสภา มีนายพยอมไสยกุลเป็นรองประธานสภา ฝ่ายบริหารมีนางสาวอัชลาลักษณ์สุวภักดิ์เป็นนายกเทศมนตรี ทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารงานราชการของเทศบาลตามกฎหมาย โดยมีนางสาวสุรีพรโสดามักและนายสมพรปาประโม รองนายกเทศมนตรี นายเจริญภูอาว ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และนายอภิสันลาภเสถียร เลขานุการนายกเทศมนตรี เป็นผู้ช่วยเหลือในการบริหารงาน ตามที่นายกเทศมนตรีได้มอบหมาย มีนายยุทธศิลป์ภูโทสุด ปลัดเทศบาล เป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานเทศบาล และลูกจ้าง รองจากนายกเทศมนตรี โดยมีนายวชิรวิทย์วังพิกุลเจริญจิต รองปลัดเทศบาล เป็นผู้ช่วยเหลือในการบริหารงาน โครงสร้างการบริหารงานเทศบาลตำบลสมเด็จ มีส่วนราชการประกอบด้วย 7 กอง ด้วยวิสัยทัศน์การบริหารเทศบาล มีพันธกิจและยุทธศาสตร์การบริหารเทศบาลตำบลสมเด็จ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวอัชลาลักษณ์สุวภักดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลสมเด็จ ที่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเทศบาลตำบลสมเด็จให้เป็นเมืองแห่งความสุข ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน มีจิตอาสา และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จากนโยบายของผู้บริหารนำไปสู่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเทศบาล ให้เหมาะสมต่อการอยู่อาศัย เชื่อมโยงโครงข่าย ถนนทางหลวงท้องถิ่น เข้ากับถนนทางหลวงสายหลัก ให้มีความปลอดภัย มีสัญญาณจราจรที่ชัดเจน สนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชน ให้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้า โดยการดูแลตั้งแต่เกิดจนตาย ปรับปรุงและพัฒนาตลาดสดเทศบาล ให้เป็นตลาดสดน่าซื้อ ร้านค้าอาหาร แผงลอยให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย พัฒนาเมืองให้มีความสะอาดสวยงาม มีการอนุรักษ์และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ให้มีความยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน พัฒนาระบบการจัดการขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูล โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน สนับสนุนให้มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในทุกภาคส่วนของชุมชน ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน พัฒนาเทศบาลตำบลสมเด็จ ให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น ปรับปรุงภูมิทัศน์ ถนนสายหลัก สายรอง พัฒนาปรับปรุงสวนสาธารณะรักสมเด็จ บนพื้นที่ 19 ไร่ สวนสาธารณะอ่างอารี บนพื้นที่ 48 ไร่ และสวนสาธารณะอ่างวารี บนพื้นที่ 15 ไร่ เพื่อให้ประชาชนได้มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกาย จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทำให้เทศบาลได้รับรางวัลมากมาย นับเป็นความภาคภูมิใจ ความสำเร็จ และความร่วมมือของทุกฝ่ายที่มีนโยบายร่วมกัน ทำให้สมเด็จเป็นเมืองน่าอยู่และพัฒนาที่ยั่งยืน สมเด็จเมืองน่าอยู่ เคียงคู่ธรรมาภิบาล บริการประทับใจ